สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงาน 5 คู่สีจีโดนใจ by บิลลี่ครับสบายดีแฟนๆฝั่งลาวด้วยนะครับวันนี้ลุยกันต่อสำหรับ 5 คู่สำคัญและแน่นอนครับว่าก่อนจะไปลุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทีมงานบิลลี่ไปเจอกันที่แอปสีเขียวบิลลี่88เข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับเอาละครับไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับศึกบิ๊กแมตช์เชลซีปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซิตี้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับปัจจุบันซิตี้อยู่อันดับ2ครับส่วนเชลซีอยู่อันดับที่5คู่นี้10นัดที่ดวลกันมาซิตี้ไม่แพ้เชลซีเลยนะครับและล่าสุดเอาชนะไป3-1ซิตี้ฟอร์มกำลังดีครับ9เกมหลังไม่มีแพ้แต่ล่าสุดเนี่ยไปสะดุดให้กับซันเดอร์แลนด์แต่ทางฝั่งของเชลซีไม่ต่างครับเพราะต้องไปเสมอกับบอร์นมัธและทำให้เอนโซ มาเรสกาหลุดพ้นออกจากตำแหน่งไปเกมนี้กำแพงไปที่1เมตรเท่านั้นครับยังขอมองไปที่ทางฝั่งของซิตี้ก่อนเพราะทางฝั่งของเชลซีดูจะไม่โสภาสถาพรครับส่วนเกมคู่2ครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับคืนนี้จะออกไปเยือนฟูแล่มอันดับตารางคะแนนลิเวอร์พูลอันดับ4นะครับส่วนฟูแล่มอันดับที่11คู่นี้เจอกันในรอบ5เกมหลังครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลยังคงทำได้ดีกว่าแต่กำแพงไปกองที่ฟูแล่มหมดเลยนะครับฟูแล่ม5เกมหลังแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับชนะ3เสมอ1ฟอร์มดีมากเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลครับที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว8เกมติดแต่รูปเกมต่างๆมันยังดูติดขัดแฟนบอลเกมนี้กำแพงครึ่งเมตรยังขอมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับส่วนเกมคู่3ขยับไปกันที่ทางฝั่งของสเปอร์ครับคืนนี้จะเปิดบ้านดวลกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ซึ่งในปัจจุบันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์อันดับดีกว่าสเปอร์เฉยเลยนะครับแต่การเจอกันของคู่นี้ยังคงเป็นสเปอร์ชนะได้มากกว่า7จาก10ครั้งกันเลยทีเดียวครับผลงานของสเปอร์5เกมหลังสุดก็มีสะดุดไป2นัดและนัดล่าสุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์เสมอมาแล้ว3เกมติดและล่าสุดพวกเขาเสมอกับซิตี้เกมนี้กำแพงเบื้องต้นไปที่ครึ่งเมตรครับยังขอมองไปที่ทีมรองอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับส่วนเกมคู่ที่4ครับคู่รองสุดท้ายและเป็นคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแมนยูออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดคืนนี้ทำสงครามกุหลาบครับแมนยูอยู่อันดับที่6ส่วนลีดอยู่อันดับที่16นะครับการเจอกันของคู่นี้10นัดแมนยูไม่แพ้ลีดเลย10เกมหลังสุดของลีดยูไนเต็ดเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้ว6นัดติดต่อกันครับและกำแพงกระฉูดได้มากกว่า7เกมส่วนแมนยูฟอร์มยังคงกระท่อนกระแท่นล่าสุดก็เสมอกับทางฝั่งของวูฟทีมท้ายตารางแต่เกมนี้กำแพงมันไปเพียงแค่เสมอจึงขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับปิดกันที่ทางฝั่งของนาโปลีคืนนี้จะเล่นศึกบิ๊กแมตช์ปะทะกับลาซิโอซึ่งในปัจจุบันครับลาซิโออยู่อันดับที่8ส่วนนาโปลีอยู่อันดับที่3คู่นี้เจอกันในรอบ6เกมหลังทางฝั่งของลาซิโอไม่แพ้เลยนะครับและผลงาน5เกมหลังก็ดีด้วยเสมอ3ชนะ2แต่นาโปลีก็ฟอร์มร้อนแรง3เกมติดแล้วเกมนี้กำแพงเบื้องต้นปอปอนะครับยังขอมองไปที่นาโปลีทีมผู้มาเยือนจะเก็บชัยไปครับและนี่ก็เป็นในส่วนของ5คู่สีจีโดนใจ by บิลลี่ถ้าแฟนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ